สวัสดีค่ะพบกับน้องฟ้าพระเครื่องนะคะวันนี้ EP ที่ 671 ค่ะสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะพี่ๆ FC ด้วยค่ะที่เปิดมารับชมช่องของน้องฟ้าพระเครื่องนะสำหรับวันนี้นะคะก็เหมือนกันเช่นเคยเลยค่ะพี่ๆช่องของน้องฟ้านะคะก็มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมเลยนะคะส่วนช่องทางการติดต่อก็เหมือนเดิมค่ะพี่ๆ ID Line แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์ตามนี้เลยนะคะที่ขึ้นหน้าจอนี้เลยค่ะ ID Line นะคะพระฟ้า123นะคะส่วนหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ0843622490นะคะ2ช่องทางนะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งช่องทางนะคะพี่ๆสำหรับพี่ๆที่สะดวกในการแอดไลน์นะคะก็สามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะแม่ค้าก็ปักลิงก์ไลน์ไว้ให้กับพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีมานำเสนอแบ่งปันกันนะคะ ทั้งหมด 20 รายการค่ะยังไงก็ถูกใจองค์ไหนหรืออยากจะขอภาพเพิ่มเติมนะคะหรืออยากจะติดต่อสอบถามรายละเอียดกับน้องฟ้าก็ตามเบอร์ที่น้องฟ้าติดไว้นี้เลยนะคะค่ะวันนี้ 20 รายการนะคะฝากชมให้จบคลิปแล้วค่ะแล้วก็ เวลาแจ้งปิดพระนะคะรบกวนแจ้งปิดเป็นหมายเลขสอบถามเป็นหมายเลขนะคะดู EP ดูหมายเลขให้ถูกต้องนะจ๊ะพี่ๆก่อนปิดพระค่ะชอบปิดไม่ชอบผ่านนะคะวันนี้นะคะทั้งหมด 20 รายการน้องฟ้าเปิดในราคา 250 บาททุกรายการเลยค่ะพี่ๆสะดวกโอนมีส่วนลดให้กับพี่ๆที่สะดวกโอนนะจ๊ะส่วนพี่ๆปลายทางนะคะขอคนพร้อมรับค่ะไม่ต้องห่วงนะคะว่า โอนเงินแล้วจะไม่ได้รับพระนะคะช่องน้องฟ้านะคะส่งพระจริงแน่นอนรับประกันตรงปกแน่นอนนะคะแล้วก็พี่ๆที่เพิ่งเข้ามารับชมนะคะก็ สามารถ สั่งเก็บปลายทางได้เลยนะคะเพราะว่า น้องฟ้าส่งถึงหน้าบ้านแน่นอนนะคะสำหรับพี่ๆที่ยังไม่เคยรับชมช่องของน้องฟ้าหรือเพิ่งเข้ามารับชมสนใจอยากจะปิดพระนะคะ ก็ตามนี้เลยค่ะเราเริ่มกันที่พระสมเด็จกันเหมือนเดิมนะจ๊ะพี่ๆพระสมเด็จกันเหมือนเดิมค่ะ เริ่มที่หมายเลข1นะคะพี่ๆเป็นพระสมเด็จเนื้อเก่าๆค่ะ นี่นะคะพิมพ์ฐานคู่ที่น้องฟ้าลงสดไปเมื่อตอน เช้านั่นเองนะคะพี่ๆเรามาดูเนื้อกันนะคะ เนื้อเก่าเดิมๆเลยนะคะพี่ๆยังไงก็พิจารณาให้ดีก่อนปิดพระนะจ๊ะ สนใจรายการไหนนะคะก็ สอบถามน้องฟ้ามาได้เลยนะคะ เนื้อเก่าๆแบบ ที่พี่ๆหลายๆคนชอบเลยนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะพี่ๆเพราะว่าน้องฟ้าก็ถ่ายรูปไว้ให้สำหรับพี่ๆไว้ช่วยในการตัดสินใจนะคะว่า ถูกใจหรือเปล่านะคะ ปลายทางนะคะไม่บวกเพิ่มค่ะขอคนพร้อมรับนะหมายเลขที่1ค่ะ วันนี้เราเปิด250ทุกรายการเลยค่ะพี่ๆทั้งหมด20รายการนะจ๊ะ ฝากกดติดตามกดแชร์กดถูกใจให้กับช่องน้องฟ้าด้วยแล้วก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่ เข้ามากดติดตามช่องน้องฟ้าใหม่นะคะหรือว่าพี่ๆที่ ยัง ติดตามน้องฟ้าอยู่นะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆเลย หมายเลขที่2นะคะ สมเด็จรายการที่2ค่ะ ตรงนี้ก็เนื้อสวยเนื้อเก่าเช่นกันนะคะ ก็ขอบคุณพี่ๆที่แอดไลน์ไว้แล้วด้วยนะถึงยังไม่ปิดพระก็ไม่เป็นไรเนาะเพราะว่า แอดไลน์มาทักทายน้องฟ้าก่อนได้นะจ๊ะ หมายเลขที่2ค่ะ เวลาแคปภาพหน้าจอนะคะก็แคปตอนที่แม่ค้าแปะหมายเลขแบบนี้ก็ได้นะคะจะได้สะดวกที่แม่ค้าจะได้ตอบได้เร็วขึ้นนะคะหมายเลขที่3จ้ารายการที่3นะคะ เนื้อเก่าเช่นกันนะคะ นะคะเนื้อก็ประมาณนี้นะคะพี่ๆประมาณนี้ด้านหลังนะคะ รายการไหนที่ส่องไม่ชัดเจนยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆก็สามารถขอภาพเพิ่มเติมมาได้เลยบางทีไฟก็อาจจะไม่ค่อย ให้แสงเท่าไหร่นะหมายเลขที่3ค่ะ ต่อไปค่ะรายการที่4นะคะหมายเลขที่4ค่ะ องค์นี้ก็เก่ามากนะคะวันนี้พระสมเด็จนะคะเนื้อเก่ามากๆค่ะพี่ๆน้องฟ้ารับประกันตรงปกนะคะตรงปกแน่ๆพี่ๆปิดพระ รายการไหนก็ได้รายการนั้นแน่นอนนะจ๊ะ นี่นะคะ เนื้อเก่าเนื้อสวยแน่นอนค่ะวันนี้ ด้านหลังค่ะ หมายเลขที่4ค่ะ หมายเลขที่4นะคะ ไปกันต่อที่หมายเลข5เลยค่ะ รายการที่5ค่ะ เนื้อนะคะ เนื้อก็ตามที่แม่ค้าส่องเลยนะคะ ชอบปิดไม่ชอบผ่านนะคะพี่ๆหรือว่าชอบแต่วันนี้ยังไม่ถูกใจก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะ รายการที่5ค่ะ 250 บาททุกรายการนะจ๊ะพี่ๆสะดวกโอนมีส่วนลดนะ รายการที่6ค่ะ เนี่ยนะคะ ขอบนะคะ ด้านหลัง น้องฟ้าก็พยายามส่องให้พี่ๆได้ดูทั่วๆเนาะ หมายเลขที่6นะคะ หมายเลขที่6ค่ะ ไปต่อเลยค่ะที่หมายเลข7นะคะ หมายเลขที่7นะคะ น้องฟ้าก็ส่องให้ดูเนื้อดูมวลสารที่พี่ๆอาจจะอยากดูนะคะว่า ตรงตามที่พี่ๆต้องการไหมนะคะ สวยแน่นอนค่ะ หมายเลขที่7ค่ะ สวยๆแบบนี้นะคะ ไงก็บูชาไว้เก็บสะสมก็ได้นะคะพี่ๆ หมายเลขที่8นะคะ หมายเลขที่8ค่ะ ปลายทางนะคะ น้องฟ้าไม่ได้บวกเพิ่มค่ะ ขอพี่ๆที่พร้อมรับนะจ๊ะ หมายเลขที่8ค่ะ ต่อไปหมายเลข9ค่ะ หมายเลข9นะคะ อย่าลืมนะคะ แอดไลน์ที่พระฟ้า123นะ ถ้าพี่ๆอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะจ๊ะ หรือกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้ค่ะ น้องฟ้าปักลิงก์ไว้ให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยค่ะ หมายเลข10ค่ะ เนื้อเก่านะคะ รายการนี้เนื้อเก่าเนื้อสวยนะคะพี่ๆ เนี่ยนะคะ และด้านหลังนะคะ หมายเลขที่10ค่ะ 250 ทุกรายการเลยค่ะพี่ ต่อไปหมายเลขที่11ค่ะ รายการนี้อาจจะ แปลกนิดนึงนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง เป็นสมเด็จองค์เล็กๆอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อสวยเนื้อเก่าแน่นอนนะคะ หมายเลขที่11ค่ะ หมายเลขที่11นะคะ ต่อมาค่ะ หมายเลขที่12สมเด็จองค์สุดท้ายของวันนี้นะคะ หมายเลขที่12นะคะ พี่ๆ นี่ค่ะ รายการที่12ค่ะ หมายเลขที่13ค่ะ องค์นี้เป็นพระผงแล้วนะคะ รูปเหมือนค่ะ หลวงพ่อทองนะจ๊ะ พี่ๆ หลวงพ่อทองค่ะ เดี๋ยวน้องฟ้าส่องให้ดูนะคะ เนื้อเก่าเดิมๆนะคะ อาจารย์ทองนะคะ มาดูที่ด้านหลังนะคะ ตำบลโพทองนะคะอำเภอท่าศาลานะคะพี่ๆจังหวัดนครศรีธรรมราช วัดเสงเร็งใช่ไหมถ้าน้องฟ้าอ่านไม่ผิดนะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะ ขอบค่ะ นี่เป็นสายทางใต้นะคะนครศรีธรรมราชค่ะพี่ๆหลวงพ่อทองนะคะ หมายเลขที่13นะคะหมายเลขที่13ค่ะ ต่อไปค่ะหมายเลขที่14นะคะองค์นี้เป็นล็อกเก็ตนะคะพี่ๆนางกวักค่ะเลี่ยมนะคะเลี่ยมเหลวนะคะเลี่ยมกันน้ำค่ะนี่ไม่รู้ที่จริงๆนะคะพี่ๆสำหรับรายการนี้เนาะ เอาไว้เป็นสิริมงคลนะคะด้านการค้าขายเนาะสำหรับนางกวัก คงจะออกสีทองๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆคล้ายๆล็อกเก็ตนะคะเลี่ยมกันน้ำเรียบร้อยนะจ๊ะ เหมือนจะเป็นล็อกเก็ตหรือเป็นเหรียญเพราะว่า เลี่ยมมาแล้วนะคะเลี่ยมมาแล้วเป็นแม่นางกวักนะคะ ด้านหลังก็ปิดทึบแบบนี้จ้ะ ด้านในน่าจะเป็นเหรียญนะคะเหรียญแม่นางกวัก หมายเลขที่14ค่ะหมายเลขที่14นะคะ ต่อไปหมายเลขที่15องค์นี้เป็นเหรียญเช่นกัน เห็นชัดไหมคะ เหรียญหลวงพ่อพุธเหรอนี่นะคะ วัดหนองจระเข้ค่ะ นี่นะหลวงพ่อพุธนะคะ รุ่นรับเสด็จค่ะพี่ๆรุ่นรับเสด็จนะคะ ด้านหลังค่ะ นี่นะคะ น้องฟ้าก็พยายามส่องให้ชัดเจนนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะพี่ๆ อำเภอกบินบุรีค่ะจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ22538นะคะพี่ๆ2538นะคะ หมายเลขที่15นะคะรายการนี้หมายเลขที่15ค่ะหลวงพ่อพุธนะคะวัดหนองจระเข้จังหวัดปราจีนบุรีนะคะรุ่นรับเสด็จหมายเลขที่15ค่ะ ต่อไปหมายเลขที่16จ้ะ16นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะวัดเขาบันไดอิฐจ้ะพี่ๆหลวงพ่อแดง เหรียญเก่าๆเดิมๆนะคะสภาพใช้งานนะพี่ๆ 2507 3ขออภัยค่ะ2503นะคะ นี่ค่ะหลวงพ่อแดง ขอบนะคะ ด้านหลัง แอดไลน์หรือโทรนะคะที่ พระฟ้า123หรือเบอร์โทร 0843622490 นะคะหมายเลขที่16ค่ะ250ทุกรายการสำหรับ EP ที่671นะจ๊ะ ต่อไปค่ะรายการที่17นะคะรายการที่17เป็นเหรียญเหมือนกันนะคะ ด้านหลังนะ สภาพเก่าๆเดิมๆเลยค่ะพี่ๆเดิมๆเลยค่ะ ตนติ ปาโลนะคะตนติปาโลด้านหน้าเขียน อพิมพ์นี้นะคะ ด้านหลังค่ะด้านหลัง รุ่นสร้างกุฏินะคะ2521นะคะ2521วัดแสนสุขค่ะพี่ๆวัดแสนสุขนะคะ นี่นะคะ หมายเลขที่17ค่ะหมายเลขที่17อย่าลืมนะคะถ้าปิดรายการไหนหรือว่าขอภาพเพิ่มเติมนะพี่ๆแคปภาพหน้าจอได้เลย ต่อไป18ค่ะ หมายเลขที่18นะคะเป็นหลวงพ่อสมชายนะคะนี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมนี่นะคะจังหวัดจันทบุรีค่ะ2547นะคะรุ่นบารมีนะคะเหรียญนี้เป็นรุ่นบารมีค่ะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะด้านหลัง วัดเขาสุกิมนะคะ2547อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีนะคะ จันทบุรีนะคะหมายเลขที่18นะคะหมายเลขที่18ค่ะไม่เร็วไปเนาะพี่ๆน้องฟ้าก็พยายามแบบไปเรื่อยๆแล้วนะคะ หมายเลขที่18นะคะ250ทุกรายการเลยค่ะพี่ๆเอาวันนี้มาที่รูปหล่อกันหน่อยหมายเลขที่19เป็นรูปหล่อพระอาจารย์บุญธรรมนะคะองค์นี้อุดกริ่งนะคะพี่ๆแล้วก็กริ่งดังนะ อันนี้อาจจะไม่ได้ยินเนาะพี่ๆต้องแบบปิดไปเขย่าเองเนาะ <laughs> กริ่งยังดังนะคะพี่ๆกริ่งยังดังอยู่ เป็นพระรูปหล่อนะคะ อาจารย์บุญธรรมค่ะ พระอาจารย์บุญธรรมนะคะ มีกุดกริ่งนะคะ เขย่ากริ่งยังดังนะจ๊ะพี่ๆกริ่งยังดังนะ สวยค่ะสวยๆแบบนี้ปิดไว้บูชาได้เลยนะคะพี่ๆหมายเลขที่19หมายเลขที่19นะจ๊ะ250 บาทรายการสุดท้ายก็เป็นรูปหล่อองค์นี้ก็หลวงพ่อทบนั่นเองนะคะพี่ๆวัดชนแดนจ้ะไม่ทราบปีเลยนะคะสำหรับรูปหล่อ รายการนี้นะจ๊ะ นี่น้องฟ้าเปิดแบ่งปันกับพี่ๆ250ทุกรายการเลยสอบถามรายละเอียดที่พระฟ้า123นะจ๊ะหรือแอดไลน์ทางลิงก์ใต้คลิปก็ได้จ้ะพี่ๆ เนี่ยหลวงพ่อทบนะคะ หมายเลขที่20ชอบปิดไม่ชอบผ่านค่ะพี่ๆทักทายน้องฟ้าได้นะคะหมายเลขที่20นะคะหลวงพ่อทบวัดชนแดนอันนี้ไม่ทราบปีนะจ๊ะรูปหล่อหมายเลขที่20ค่ะ วันนี้น้องฟ้าก็มีมานำเสนอให้พี่ๆเพียงเท่านี้นะคะทั้งหมด20รายการค่ะถูกใจรายการไหนก็แอดไลน์หาน้องฟ้าได้เลยนะคะหรือจะโทรมาก็ได้ค่ะที่0843622490แล้วก็ขอบคุณสำหรับพี่ๆที่ยังคอยติดตามเป็นห่วงเป็นใยน้องฟ้าก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ EP นี้น้องฟ้าก็ฝากไว้ให้ชมเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน EP หน้านะคะยังไงน้องฟ้าก็จะหาภาพสวยๆแบบนี้มาแบ่งปันให้กับพี่ๆได้ชมกันอีกค่ะวันนี้น้องฟ้าลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ